ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน ก็คือพวกเราอยู่อย่างบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ มา2มื้อแล้ว อันที่ห่างหายกันไปก็ย้อนว่าบ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มีสัญญาณ ไม่มีคลื่น <laughs> เหงาบ่มีอินเทอร์เน็ตกะ แต่ก็อยู่ได้เพราะมีใบบุญย่างมานำหลังเนาะ พอหาอาบน้ำแล้ว แต่ว่าใบบุญก็อาบน้ำแล้ว โดดลิ้นก็เลยบ่ให้ขึ้นกิ่งให้ย่างเอา ย่างมาพุ่นนะให้ย่างเอา อวย ตอนแลงเนาะเดี๋ยวนี้กำลังประมาณ5 โมงเย็น5 โมงตอนแลงก็ย่างมาธรรมดาบ่ฮ้องคันสมมุติเฮาเอาไว้อยู่ตัวเฮาแล้วเฮาจับไปปล่อยจับไปวางแล้วอันนั้นฮ้องโลดแต่ว่าอันเพิ่นโดดลิ้นธรรมดาแล้วเฮาย่างออกมาแล้วเพิ่นจะย่างนำละลาเพิ่นจะบ่ฮ้องบ่หยังเนาะสำหรับไผที่ย้านว่าหมากหินอิหยังสิบาดตีนบ่จำเป็น <laughs> บ่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าตีนของใบบุญบ่แม่นตีนมือของใบบุญบ่แม่นบางๆคือแบบเด็กน้อยเนาะมันจะหนาเนาะนี่เพิ่นก็ย่างมาได้สรุปคลิปนี้ถ้าได้ปล่อยมื้อใดก็แม่นมื้อนั้นแหละที่มีมื้อนั้นมีสัญญาณ มันเคยมีประวัติแบบเป็นทิศก็มีเนาะแบบเป็นทิศที่จะบ่มีสัญญาณเลยนะมีตอนเข้ามาใหม่ๆก็บ่คิดว่ามันจะบ่มีสัญญาณเนาะแบบก็บ่ได้บอกกับผมบ่ได้บอกแม่บ่ได้บอกเอื้อยนะมึงแล้วช่วงนั้นก็ฝนตกหนักแด่แล้วแบบหลังจากสัญญาณตัดแล้วก็ปอแบบจากที่ติดต่อกันทุกมื้อโทรหากันทุกมื้อนะแล้วบ่ได้โทรหากันเป็น 3-4 มื้อก็เลยเฮ็ดให้แม่กับเอื้อยครอบครัวเป็นห่วงหลายนะ <laughs> แบบเป็นห่วงว่าโอ้อยู่ในป่าเนาะฝนตกแด่ฝนตกหนักแด่ช่วงนั้นจักบ่จักอีเกิดหยังขึ้นเนาะย้านน้ำป่าทะลักเข้ามาเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นหยังเนาะโอ้แบบเขาเจ้าก็กระวนกระวายโทรหาทางหัวหน้าใหญ่โทรหากองพันแม่น <laughs> โอ้แต่สุดท้ายก็บ่เป็นหยังเนาะหลังจากที่มีเน็ตแล้วก็โทรหาเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ป๊าดีใจแท้ดีใจว่าแบบแบบย้านเป็นแนวอื่นน่ะนะ โอ้ย ทุกคน บ๊ายบาย ขอบใจทุกคนที่ติดตามใบบุญเด้ ย่างดุมหั้นแหละ บ่เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ บ๊ายบาย